โอเคครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแจกรหัส Free Fire นะครับ อันนี้ทุกคนอยากไปใส่นะครับ อันนี้เป็นของเพื่อนผมนะครับ 3 คนนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นของเก่งก่อนนะครับ เก่ง อันนี้รหัสของเก่งนะครับ 0875382155 นะครับ นี่นะครับ รหัสผ่าน AS45378813 นี่นะครับของเก่งนะครับของเก่ง ถ้ามึงไม่รู้เนี่ยมึงก็มาหากูแล้วกันนะ <laughs> ก็ไอ้เก่งก็ของไอ้เก่งไปแล้วนะครับ ต่อไปของไอพี ของพี ของพี ของพีนะครับ รหัสนะครับ 314567456 อันนี้ครับ MHR 4521289031567 นี่ครับของพีนะครับ ของพีนะครับผม ย้ำไว้ก่อนนี่ของพีนะครับ โอเคครับ ใครเข้า ใครเอาไปผมเข้าหมด แล้วผมก็ไม่ให้คนนั้นเล่นด้วย โอเคนะครับ แป๊บนึงก่อน โอเคนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่รู้ก็ถามเก่งมาแล้วกันนะครับ โอเค ต่อไปรหัสของไอ้เหี้ยฟุกนะครับ นามิกิเมาของไอ้ฟุกนะครับ PMHROPI แล้วก็ 4378 แล้วก็รหัสนะครับ 341278900542 1 แล้วก็แอดนะครับ นี่ครบละสามคน นี่นะครับทุกคน นี่นะครับ นี่ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย เอาหน่อยดีวะ ถึง 200 ใจ ถ้าถึง 200 ไลค์เนี่ย ผมจะแจกต่อ เออ เอาดิ ผมจะแจกต่อ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ